เรามาทำอะไรกันคะ
มาซื้อตู้เย็น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโคตรร้อนเลย
เอามาเปิดคลิปเร็ว อุ้ยมันมืดอ่ะ
มันไม่เป็นไรเห็นอยู่ อย่าดึง
มันมืดอ่ะ มันมืดอ่ะ
หันหลังเถอะคะ
เรามาทำอะไรคะ
มาซื้อตู้เย็นหันหลังครับ
เออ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 
เรามาทำอะไรคะทุกคน
ซื้อตู้เย็น
ซื้อตู้เย็น
เต้นหาตังค์ครับผม
เย่
ฆ่าเชื้อ
เอาจะถ่ายตู้เย็น
จะไว้เลย
เออจะถ่ายเอาเข้ามาก็ได้ถ้าอยากถ้าอยากอยู่ด้วย
เต้นนี้เต้นนี้
ก็สวัสดีนะครับวันนี้เราไปโลตัสมาเราดิ ตู้เย็น
ตู้เย็นกลมมากตู้เย็นกลมมากอ๋อไม่ใช่หัวคน
เนี่ยตู้เย็น นี่เรากำลังนั่งรถกลับบ้าน
ไม่ใช่เราไปรับพี่สาว
เทน
โอ้ย ต้องทำตลาดทำทำตลาดทำ
ทำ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 เราจะมาแกะกล่อง
กล่องตู้เย็น นี่ค่ะเราแกะชิ้นที่แรกนะคะ
ทีแรกก็วางไว้นี่เลยนะครับ
ชิ้นสอง
วาง
เบาๆเบา
วาง
แล้วก็เป็นสี่
ๆเอาแล้ว เอาแล้ว มองบนแบบนี้ เบาๆนะ
ว้าว
ว้าว สองวางบนหัวได้ไหมวางบนหัวแล้วเดิน เอาหัวแล้วเดินแบบ
ไม่ได้
เดินแบบนี้หนึ่งสองสาม
เราไปเยอะไปนิด
ไปไปไป แกงน้องมากทุกคน
แต่ไปเราก็แกะเออก็แกะ
ว้าว
ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยตู้เย็นก็หน้าตาเป็นอย่างนี้
สวยไหมตู้เย็น
สวยสวย สวยหมดแล้วล่ะของใหม่ เก่ามาแล้วมันก็ไม่สวย มีอีกทิศหนึ่งมันได้กลางๆนี่กว้างๆนะ
คุณตากำลังทำอะไรคะ
สายไฟดูสายไฟมันยาวไปนี่ ก็ทำให้มันสั้นไป อีกตัดออก เอาเอาเอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ถ้าจะตัดก็ตัดตรงนี้ สายไฟมันสายไฟมันยาวไป
อ่าตาเป็น
ไม่รู้
อดีตช่างไฟนะคะ ความ ความตู้เย็นสองเครื่อง ความคิดของคุณตานะคะ คุณตาจะไม่ยอมเอาเครื่องนี้ไปขาย หรือเอาไป เก็บแต่อย่างใด ตาบอกใช้เลยสองเครื่อง เปลืองไฟก็เปลือง ตอนนี้เราอยู่กับ คุณตานะคะ ทักทายหน่อย
หืม
ทักทายทักทายกล้องหน่อยค่ะ
หนักนะเนี่ย
<laughs> สัมภาษณ์คุณตานะคะ รู้สึกยังไงคะที่คุณหลานเก็บตังค์ซื้อตู้เย็นให้
<laughs> ดีดีใจมาก ดีใจมาก <laughs> ที่หลานเก็บตังค์ซื้อของได้
แล้วแล้วแล้วตู้เย็นเครื่องเก่าคุณตาจะเอาไปไว้ไหนคะ
อ๋อเก็บไว้นั่นแหละใส่ทั้งสองเครื่องเลย เอาทั้งสองเครื่องเลยของ
ตาบอกจะใช้ตู้เย็นสองเครื่องทุกคน
เออ เออ
สองเครื่องในหลังเดียว อยู่บ้านกันสองคน
ถ้าของเยอะแล้วตู้เย็นมันตู้เล็ก ต้องใส่สองเครื่อง
<laughs> ค่าไฟใครจ่าย
เออค่าไฟก็หนูจ่ายเอง
<laughs>
<laughs>
บ๊ายบายค่ะ